จากแหวนเพชร สิบห้า กะรัตสู่งานแต่งสุดโรแมนติกมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท คุณใหม่และคุณเต๋อเข้าพิธีวิวาห์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงภาพในการขอแต่งงาน พร้อมกับแหวนเพชร สิบห้า กะรัตทำเอาคนว้าวกันทั้งประเทศ ล่าสุดคุณใหม่ดาวิกาและคุณเต๋อฉันทวิชช์ก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกันอย่างเป็นทางการแล้ว โดยทั้งคู่นะครับจัดพิธีกันที่เมซงมิสติกบูติคโฮสเทลใจกลางเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งโรงแรมนี้นะครับเป็นโรงแรมที่มีการตกแต่งคล้ายกับปราสาทราชวัง โดยอาคารทั้งหมดนะครับจะเป็นรูปทรงแบบยุโรปได้บรรยากาศคล้ายอยู่กับต่างประเทศเลย หรือว่าหลุดออกมาจากเทพนิยายนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการคาดเดาว่าค่าใช้จ่ายโดยประมาณเนี่ยอาจจะสูงถึง สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว เพราะนี่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นงานแต่งเล็กๆ ที่มีแค่ญาติกับคนสนิทเท่านั้นทั้งในและนอกวงการ แต่ด้วยสถานที่และ organize บอกได้เลยว่าระดับซูเปอร์สตาร์เมืองไทย สวยอลังการมากๆเลยครับ ก่อนหน้าที่จะถึงวันแต่งจริงนะครับคุณใหม่เนี่ยได้ลงภาพเกี่ยวกับส่วนต่างๆของโรงแรมเป็น hint ไว้ด้วยนะครับว่าจะเกิดงานแต่งขึ้น แต่ตอนแรกนะครับทุกคนก็คิดว่าคุณใหม่ไปถ่ายงาน หรือกำลังมีโปรเจกต์อะไรออกมาหรือเปล่า แต่สรุปนะครับเป็นงานแต่งไปเลยครับไม่มีใครคาดคิด คาดว่าในช่วงปีหน้านะครับจะมีการฉลองที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคุณใหม่และก็คุณเต๋ออีกครั้งหนึ่งด้วยครับ